Fresty Fazbear
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
ฮอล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 
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Freddy Fazbear.
อย่างนั้นก็
Are you guys ready?
You guys ready? I'm ready.
What what?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Yeah yeah. Do you want to be a chef?
มีเปล่า เอาด้วย
Chef. Yeah, chef.
กด
What?
กด
อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย Yo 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 yo.
What happened? What happened out there? What?
กี่เชื่อนะกูทำอะไรไม่ได้เวิร์ก
เราเสีย
กูเสียใจด้วยเพื่อนกูเสียใจด้วย
เรา เราเสียไปหนึ่งคน
เวิร์ก
เราเสียไปหนึ่งนาย ให้ตายสิ
กูเวิร์กเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า
เราเสียไปสองนาย
ไม่เห็นตรงนั้นปะ
อะไรอะไรอะไร เห็นอะไร กูไม่เห็นแรงนั้นอ่ะ กูกูไม่เห็นแรงนั้นอ่ะ เฮ้ย
เนี่ยนู้นมีมอนมา ขึ้นบนขึ้นบน
ไหนมอน โอ้ย มอนเฮียเลยวะไอสัตว์เอ้ยเย็ดแม่
เรามีคนเยอะเขาเรียกว่าลูกเล่น
เก็บไปสามศพแล้ว
เหี่ยวอะไรนะ
Triple kill
เพื่อนมึงตายหมดละไอไอ นุกตายละมันโดนมอนฆ่าโอ้ย you guys dead
I don't know กูโดน
ไอคนทรยศไอคนทรยศ ไอคนทรยศ
อันนี้ใคร
โดนล็อกคอ
ไอ you fucking
ไอ้คือนี่
เอามาจอกูดำ
rat
นี่แน่นี่แน่
มึงมึงจะพากูตัวเหตุอะไรเหี้ยอะไรมึงมึงคุยอะไรวะไอ้สัสมึงจะพากูตัวเหี้ยกูกูรอดอยู่ได้ไฟ
Bro, he's saying he's Eminem's bro.
มึงมึงมึงจะดันกูทำเหี้ยอะไรกูกูแค่ทำเวิร์กเกตไอ้เหี้ยพดตายเหี้ยมึงจะมาดันกูอะไรหนอนกูก็ใส่หนีมาไอ้ของมึงไปมึงจะหนี
มันมันมันยี่อะไรมันยี่อะไรมัน
ไม่
ตีกู
มันมีมัน
วะ
โอ้โห
โย
โอ
คฤหาสน์สเปนเซ้อร์อีกแล้ว
ข้างนอกเป็นตึกข้างในเป็นคฤหาสน์
ทำไมเป็น เลือหา
คฤหาสน์สเปนเซอร์อีกแล้วไอ้เหี้ยข้างบนไม่มีทางออกเลย
กูเจออะไรอ่ะเฮ้ย กูเจออีวี
ไอ้ทาง
เจออีวี
อุ้ยธาตุน้ำเปล่าอุ้ยธาตุน้ำนี่ไม่รู้เบื่อ
เฮ้
กูจะทำอะไร
เฮ้ เฮ้บอย
นิ่งๆ
เฮ้ วิวิวิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้ควายกูโดนได้ควายมึงจะผลักกูตายเมื่อไหร่งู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 ควายมึงโดนกันเองเลยเหี้ยงูงูไอ้กระจอก
โอ้ย
มึงจะผลักกูไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้คือกูไอ้ควายควายควายผลักกูไม่ตายด้วยกูกูตายไอ้สัส
อ่าพี่โน
ยี่ปีอ่ะ
วะ วะ ไอ้
เฮ้ยยีปี้
ไอ้ ไอ้เหี้ยดักตับไอ้เมื่อกี้เนี่ยกูเสียงเอฟเฟกต์แม่งโคตรดีอ่ะ
หัวกู
งับตับไอ้ผลแม่งลง โอ้ยเหี้ย
แขวะ
มือใหม่มือใหม่มือใหม่
เอ้า
เอาล็อกล็อก ไม่รู้ตรงนี้มีอะไรเปล่าอ่ะ
ไหนตรงไหนมันไหน
เอ้ยข้างในมีของอ่ะ
นี่นี่นี่
ข้างในมีของอ่ะ ชิ้นหนึ่งด้วยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดดิ อุ้ยอาร์เซนอล เฮ้ย reactor
เฮ้ยจริงว่ะ reactor
เรา วิเชียนบอง
เฮ้ยไอ้เหี้ย Angry Bird เฮ้ย Angry Bird
ไหนไหนไหน ดึงไอ reactor มาเลยก็ได้
เฮ้ยไม่มีเอาเอา เอฟ โฟร์ ด้วยฟรี Robux ไอสัตว์
ของด้านล่างก่อนของเยอะแล้วนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มึงล่อซื้อกูอีกแล้ว
ของด้านล่างก่อน
อันแน่ อันแน่ไอ้เหี้ยมึงมึงเอาหัวมึงเอาหัวมึงเอาหัว
รู้มึงรู้เลยเปล่าเราขึ้นไม่ได้แล้วใช่ไหม
เฮ้ยกลัวที่ไหนอะกู speedrun กูลูซิโอ
กูเห็นด้วยปะ ไปเลย
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้ไม่โดนวะเมื่อกี้ไม่โดนวะเมื่อกี้ไม่โดนวะ
เฮ้ยไอ้คนฝึกไอ้คนออกแล้ว
ไม่มีนะ
ไม่น่ามีคนตายได้นะเดาเดาเดา
พี่กันพี่เบน
ไม่มีนะ
แต่พี่การเดินไปไหน อุ้ยใครกำลังมา
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้บุ๊ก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 ไอ้เหี้ยบุ๊กไอ้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เหี้ยบุ๊กไปละ
ไอ้เหี้ย
อันนี้
ดูสลับข้างมาแล้ว
อะไรวะ
สลับข้างมาแล้ว
เกิดเกิดอะไรขึ้น
สลับข้างมาแล้วสลับกันสลับจะฆ่ากู
เกิดอะไรขึ้น
จับตัวมาดิเฮีย
เฮ้ยอะไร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 
ไหนวะไอ้สัตว์
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
อะไร อย่าเดินขนาดอย่า
ตัว
ด้วย
เดินนะ
มาดิเฮีย
สลับจะ
เฮ้ยไม่ต้อง ว่า
อะไรวะ
ก็
อะไรวะ
อย่าได้พูดอะไรทั้งนั้น
ผมผมไม่เห็นแหละ
สิ่งที่มึงเห็น
ผมผม
เงียบไว้
ผมผม ผม
อย่าได้พูดที่อะไรทั้งนั้น
ไม่
ไม่งั้นคนต่อไปจะเป็นมึง
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
เข้าใจไหม
ไม่ไม่ไม่พูดอะไรทั้งนั้นผมไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ผมไม่เห็นแรงนั้น
ดีมาก
ผม
เราเอาศพไปทิ้งก่อนแล้วนึง
ผมผมผม ผมไม่เห็นแรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครไม่ไอ้พลมันเกิดอะไรเฮ้ยโอ้ย leave early เหรอไม่รู้อะอย่างน้อยกูต้อง ทำของอะทำประโยชน์ให้ทีม อึ๊บนี่ได้แล้ว อย่างน้อยกูก็เอาศพ Welcome back home เอ๊ะ เอ๊ะทำไมสองคนนั้นนิ่งๆ เอ๊ะ ภูมิประเทศคุณคุณนะเอ๊ะ เอ๊ะอย่าบอกนะ ไม่นะ และอีกอย่าบอกนะอีกศพหนึ่งก็เหมือนกันตกบ่อน้ำตาย กูบอกเกิดอะไรพ้นเกิดอะไรทะลักข้างแล้วข้างอะไรทำไม่เป็นไรทำไม่เป็นไรปัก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 มึงไม่เห็นแรงนั้นครับพี่
เขาต้องจีบ
ครับพี่ผมไม่เห็นเลย
ก็ปิดปาก
เฮ้ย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 อย่าอย่ากูก็มีนะกูก็มีนะมึงอย่านะมึงอยู่มึงอยู่ stand back stand back stand back you stand back you stand back stand back ว้าว
มันหล่นลงไปแล้วอ่ะ
โย่
โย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 
Welcome to the life field.
ปักอยู่โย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  เฮ้ย invert teleport
รีบหาของดิรีบหาของดิรีบไปทุบหน้ามัน
ไอ้เหี้ย
ไปดิไปดิ
มึงมึงไปดิมึงไปดิ
มาดิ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 
ไปเลยมา อะ เออ แล้ว กลัวโผล่ห้อง reactor สักรอบนึง What the
เฮ้ยกูว่าของแท้มัน มันเป็นสีแดงอ่ะ
แม่งเริ่มปั่นกันเองอะ
ปกติถ้าของปลอมมันจะเป็นสีส้มมั้ง
โอ้ยเพื่อนมาหามึงด้วย
ไม่มีอะไรนี้ไม่มีอะไร มึงถอยไป
ไม่ไม่ทำ ไม่
Holy holy shit holy officer
อะไร
คนคนคน nutcracker nutcracker เมื่อกี้
อะไร โนโนมึงต้องห้ามขยับไว้
จริงเหรอ
เออเออเออเชื่อกูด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 ูกูไกลๆก็ได้ดูกูดูกู